สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าจีที่เคยสัญญา กลางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมาก้มบันทา วันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยำยี
ครับผม โอเคไหมลูก
ใส่สุดสวยแต่ว่ามือนี้
ไม่โอเคค่ะ เมื่อกี้
ไอ้ทำ
ไม่ตำแค้วหนู
โอ้ยเนาะ
เขียวกระต่ายแง่หลายสันละว่ามันบักโจก
ไปโทษตั้งแต่ไม่ยานุว่าไม่ตำเขียวจะของบ่ว่าเขียวจะของตำไม่ที่เด้อ
โอ้ย
<laughs>
ครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับพฤษภาคมครับฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอายศักดาพรด้วยนะครับพี่น้องแช่พร้อมกันนะครับทั่วประเทศนะครับจากค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับใจเสาะบนเกาะนาคีตอนนี้
ครับ
เอ็ม วี เรียบร้อยแล้ว
เอ็มวีก็เรียบร้อยแต่ว่าเงินที่เซอร์นี่ไหม
นะ
เป็นหยัง
เป็นจังไหน
ไปออกมาย่อมเดียว
เป็นจังได
คนเมืองสิเป็นแสนละไหม
ครับ
โอ้คักอีหลี
แมนครับผม
อัศจรรย์ใจโอบักแตงโมบ่เป็นคา
เอา
อีกจังน้อยกับสิมีเพลงจะออกแม่บ่หอดสองมือ
เพลงหยัง
หักสไลด์ในค่ายทหาร
อีละ
โอ้ย
อีละ
อีนี่ไหม
คะ
ลองไตเติ้ลให้พี่น้องฟังหน่อยๆได้ป่ะลูก
แจ็คเติ้ล
หน่อยๆ
พ่อลืมอะไรหรือเปล่าคะ
สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคี ผู้สาวอุดรธานีเอ่ยว่าจีที่เคยสัญญา กลางท่ามะนาวเคยควงผู้บ่าวมาก้มบันทา วันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยำยี ลมตีละทวนเสียงนกเอียง ลมตีละทวนเสียงนกเอียงอ๋ออีเอียงเจ้าบ่เตียงมาแน่เตียงมาแน่กะเตียงทิ้งมาแน่เตียงมาแน่กะเตียงทิ้งมาแน่น้องอยากแลเจ้าผัวดอกซ้อนดอกซ้อนผู้ดอกซ้อนดอกซ้อนเขียวปอนตำแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่เนาะอาอยู่กองตันไฟนะพี่น้อยนาคีน้อย เสียงลมวอยวอยดังค่อยๆอ้อยอิงในหูสากุณาเอิญคู่ใบไม้คู่ละลวงวอนแม่นาคีเอิญเอาพี่เป็นคำทวงหรือไอายติดบ่วงได้สาวควงคนใหม่แล้วบ่ หัวใจ
เอ้ยพ่อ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 
สออยู่บนเกาะเจ้าแม่นะ
พ่อ โอ้ยที่มาลองจบไปนี่เพื่อที่ทาฟังอยู่ติ พ่อเหรอแม่ลูก พ่อบอกว่าให้ร้องถึงย่นย้อยย่นย้อยย่นย่นพ่อเยอะไปไกลก็นั่น
มาเยินเยอะเยินเยินอย่าง
มาคนละเพลงนี่แหละเยินเยอะ
เพลงอีบิว
เอา
เยินเยอะ
ตัวนั้นนะ
เออนั่นละ
เบิ่งน้ำฟ้า
โอ้ย โอ้ยสิมาเบิ่งน้ำฝายหยังเบิ่งน้ำโค้งคดโค้งไหลลงยาวๆนั่นคือหัวใจเอา
คนละเพลง โอ้ยเนาะ
ใช่กันเนาะ
พ่อแปนกันละพ่อกับลูก
กูสิ
เอา
ยันพ่อมันอัดประตูโค้งจักบาทอยู่
ยันยามันหนาสุบตัวลำโพงจะบาดเนี่ย
มาส มาสูบเอียงตัวลำโพง
สุบตัวลำโพง
กูมันเป็นหนีบัดเศร้าอยู่
จะไหนจะไปหาทวงเพลงแหลน
เออ
เอาเพลงเจ้าของให้มันหลอดก่อนนั่น
เพลงอย่าง
หักสไลด์ในค่ายทหาร ใจหายในค่ายทหาร น้ำตาไหลในค่ายทหาร
ขอบคุณครับ
ย้อนมาเบาหน้า